ไอ้เห็นไอ้ยกกันนะ
เออ
อ่ะลุงมานั่งอยู่คู่กัน
เออ
เพิ่นเอาไอ้
อยู่กับ
ไม้เนาะ ไม้ไผ่เนาะ
ไม่ไพ่และสาร
มัด
คุยเรื่องหลวงปู่มีทันหลวงปู่มีไหมครับทันไหม
ฮะ
ทันหลวงปู่มีไหม
ก็เอามาเผาวัดไงนี่แหละ
เออ แต่ทันหลวงปู่มีเนาะ
ทัน ทันอยู่ยังเอ้ยยังเป็นหนุ่มน้อยๆอยู่
ไปช่วยกันยกศาลาวัดใช่ไหมใหญ่ไหมศาลาใหญ่ไหม
โธ่สองหลังใหญ่แล้วเนาะ
สองคนนี้ไปช่วยกันยกสองคนเลยเนาะ
แต่นี่ก็ได้ไปว่าที่สุดไป
ไปเป็นเด็กน้อยนักเรียน
อยู่ในโรงเรียน
เด็กน้อยนักเรียน
คนยกหลายไหม
โธ่หลายถึง
อ้อมเบิดเลยเนาะทั้งใต้ทั้งเทิงเลย
เนี่ย
เข้าไปในไอ้ใต้ไอ้ศาลา เวลามันไปนี่บ่รู้ซ้ำว่าเอาไปลงหลุมตอนไหน
ง่ายจากนี้เข้าไปพูด
อืม
เข้าไปวัด
มันมันมันเป็นไงมันความรู้สึกมันเบานะ
เบาคือร้อยไปเลยเหรอ ร้อยไปถึงตอนไหนก็
คือยังไม่ได้นั่นคือยังเขาพยุงขึ้นไปซะทีนะ คนมันไหลมากเนาะคนมืดฟ้า
คนมันหลายถึงทหารมาเบิดบ้านไอ้บ้านทะเลบ้านอย่างออกมาเบิดเนาะ
แสดงคนศรัทธาหลวงปู่มีเยอะ
ซอย
เยอะมากเนาะ
แต่ก่อนไอ้ วัดในเด้อแก
อืม แกเป็นเจ้าวาดวัดใหญ่อะแล้วก็เป็นเจ้าสำนักวัดป่า
เออ โอ้ย คักแหละ คน
หลวงปู่มีนั่งบนหอระฆังนะ
นั่ง แต่ก่อนเป็นหอระฆังไม้เนาะ กุฏิไม้อยู่
เหมือนยกลอยเวิ้นเลย
โอ
เหมือน้ยกนุ่นเลยเขาว่าใช่ไหมเขาเล่าให้ฟังหลายคนอ่ะ
ทางโรงลิเกเลย
อืม
บ่รู้สึกตัวแล้วไปถึงไอ้หลุมตอนนี้ไกลไกลเติบแล้วหลุมเนาะที่สุดเนาะหลุมไอ้
จากนาเมมนั่นแหละแต่ก่อนมันเป็นอยู่นาเมม
ไอ้ ไปหน่อยเอออยู่น้ำนี้
เพิ่นนิมนต์ไป ไป เฮ็ดบุญอยู่สะเพ็ง เพิ่นย่างไปแล้วเพิ่นไปนั่งก้อนน่ะก้อนรถอ่ะ
ไปถึงรถไฟอีก
<laughs> เพิ่นบอกให้ฟังซั่นเด้
เขาพูดหลายคนนะ
เมีย
เหมือนเหมือนไปขามทะเลสอนะเขาก็ว่าอยู่
เขาก็ว่าไอ้คนเฒ่าคนเฒ่าก็ว่า ไอ้แม่นไอ้น้อยๆขึ้นรถไป ไปลงแล้วก็วันนี้ไปเห็นแกนั่งอยู่พุ่น
นั่งรออยู่
ไปได้ทางใด
หินเอาแผ่นดิน
หายาก